สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Kawasaki SL 200 นะฮะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ถูกลืมนะ ถูกลืมมาก แต่รุ่นนี้ใช้ดีมากฮะ ใช้ดีราคาก็ไม่แรงนะ เท่ากับ150แล้ว แต่เป็นได้250 cc นะ ตัวนี้จะมีออปชั่นเยอะนะฮะ ออปชั่นเยอะ มีเบรก ABS ด้วยนะ ABS หน้าหลังเลยนะฮะ มีระบบเบรก ABS Slipper Clutch แผงคออยู่ใต้ล่างนะฮะ แผงคอจะอยู่ใต้ล่างเลยฮะ นี่ฮะ คล้ายๆสปอร์ตเลยฮะ เวลาขับจะหมอบหน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำสีโช้คหน่อยนะฮะ เพราะว่าโช้ครถเดิมๆใช้งานแค่ 30,000 กว่าโลแท้นะฮะ เป็นรถเดิมๆนะจอดอย่างเดียว จอดซะส่วนใหญ่นะ นี่ฮะ ระบบทุกอย่างดีหมดนะ ไม่30,000 โลแท้นะฮะ เพียงแต่ว่าจอดไว้ไม่ค่อยได้ขับนะเลยขี้เกลือขึ้นนิดนึง <laughs> เดี๋ยวผมจะทำสีโช้คหน่อยนะฮะ ทำสีโช้คหน่อย แต่เครื่องเดิมดีสีสวยไม่มีแตกเลย เดี๋ยวเราจะมาทดสอบขี่กันนะฮะ กับรุ่นมอเตอร์ไซค์ที่ถูกลืมนะฮะ <laughs> ถูกลืม แต่ราคานี่เท่า 150 cc เลยนะ ได้ตัว 250 นะฮะ แถมมี ABS หน้า ABS หลังด้วยนะ เรือนไมล์ดิจิตอลสวยงามเลยฮะ เป็นรถสปอร์ตที่ราคาประหยัดนะฮะ คันนี้นะครับ นี่ฮะ กับ Kawasaki Z เอ้ยไม่ใช่ Kawasaki Ninja 250 SL นะ ABS เดี๋ยวลองมาเบิ้ลดู คันนี้เป็นรถบ้านแท้จอดนะ ไม่ได้มีสนิมไม่ผุอะไรเลยนะ เพียงแต่ว่าขี้กากขึ้นโช้คหน่อยนะ เดี๋ยวไปทำสีโช้คหน่อยฮะ ตัวนี้ไมล์แท้นะ 30,000 กว่าโลเองนะ ABS ทำงานปกติทุกอย่างเลย สีจะสวยนะ ไม่มีรอยเลยนะ นี่ฮะ สติกเกอร์นิดเดียวฮะ คือว่าสีเดิมทุกชิ้นนะฮะ ไม่เคยเปลี่ยน เป็นรถพื้นเดิมทั้งคันเลยฮะ ไม่เคยแต่งอะไรกับมันเลยนะฮะ ขับดีนะฮะ ไม่เคยทำเครื่องเลยนะครับ รถรุ่นนี้ที่เขาบอกว่ารถที่ถูกลืมไปแล้วนะฮะ <laughs> แต่เอามากลับมาขับใหม่นี่ถือว่าคุ้มนะฮะ คุ้มนะ ได้ 250 cc ราคาจะเท่า 150 แล้วนะ จริงๆ ประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะ มี ABS ด้วย เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ ไม่ได้ยอยกยอเลยนะฮะ แต่ราคามันโดนนะ <laughs> คือไม่ได้แพงฮะ เนี่ยมี ABS ด้วยนะฮะ มีนาฬิกาบอกเวลา มีปรับ อะไรเยอะแยะไปหมดเลย ปรับทิปสองทิป มีปรับทิปได้2ทิปนะฮะ ไมล์แท้30,000โลเลยนะฮะ เกียร์น้ำมันขึ้นหมดนะฮะ สภาพเดิมๆเลี่ยมๆเลยนะฮะ ไม่ใช่ว่าเลี่ยมๆนะ คือต้องไปล้างหน่อยฮะ สีโช้คหน่อยหนึ่งทำสีโช้คนิดนึง เพราะว่ามันหลุดหน่อยฮะบางทีพวกจอดไว้แล้วมีหมาเหมือมาเยี่ยวใส่นะฮะเนี่ยฮะ แต่รถสภาพเดิมทั้งคันนะฮะ ใช้งานน้อย เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูนะครับ สตาร์ทแล้ว นี่ฮะ ไฟหน้าสว่างมากเลยรุ่นนี้ ไฟสูงไฟต่ำ สูงต่ำนะฮะ ไฟเลี้ยว นะฮะ ไมล์30,000โลเครื่องเดิมนะฮะทะเบียนกรุงเทพนะฮะ เป็นรถเดิมๆเลยฮะไม่เคยทำแต่งอะไรกับมันนอกจากมือเบรกกับน็อตทองเฉยๆนะฮะ แล้วก็นอกนั้นเดิมหมดใส่แปะติ๊กเกอร์หน่อยหนึ่งสีไม่ได้ทำสีเดิมนะครับ สวยเลยนะฮะสวยเลยไปทำหน่อยไปล้างหน่อยเก็บสีโช้คหน้านิดนึงสวยเลยฮะไมล์30,000โลแท้เลย ภาษียังไม่ขาดนะ ภาษียังไม่ขาด เก็บงานนิดเดียวก็สวยแล้ว
รุ่นนี้ครับเป็นรถที่ถูกลืมนะฮะเป็นรถ SL 250cc นะฮะ บางคนมองข้ามนะฮะมองข้ามไปนะฮะแต่ลองมองดีๆฮะคันนี้มันตอบโจทย์ได้ดีมากครับ 250cc นะฮะมีทั้ง ABS ทั้ง Slipper Clutch นะฮะหัวฉีดอีกต่างหากนะ ปีก็59นะครับ ก็ราคาเกือบสูสี150แล้ว รูปทรงรถคันนี้มันจะไม่ถึงกับเล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินนะฮะมันจะ แหลมๆหน่อยนะฮะหน้าไฟหน้าจะคล้ายๆ CB 650นะฮะแต่ไม่ถึงกับคล้ายมากนะครับคือว่า CB 610ไฟหน้ามันจะใหญ่กว่านะฮะใหญ่กว่านะแต่ไฟหน้าตัวนี้มันทรงเดียวกันนะฮะทรงเดียวกันแต่มันเล็กกว่านั่นเองนะฮะ เล็กกว่านั่นเองนะฮะ ส่วนมาก จะไปขับ2สูบซะมากกว่านะฮะส่วนตัวนี้คนบางทีมองข้ามนะแต่ราคามันก็ไม่ได้แพงนะ มันก็สูสีกับ150 CBR กับ R15 แล้วนะฮะ R15 ตัว150นะฮะ เพราะว่าเราได้เราได้250 cc นะฮะ ท่านั่งนะฮะ อันนี้แฮนด์ข้างบนมันงอนิดนึงนะฮะ แต่ศูนย์ดีฮะ แฮนด์ตรงฝั่งขวามือนะมันงอตรงปลายๆหน่อยฮะ แต่ไม่เป็นไรผมตั้งแล้วฮะ ตั้งศูนย์ฮะ ตั้งแฮนด์แล้วนะฮะ แต่เพราะไม่มีอะไรมาก รถก็วิ่งดีฮะ โครงศูนย์ดีหมดทุกอย่าง แต่แฮนด์มันงอนิดนึงฮะ ผมไปปรับมาหน่อยฮะ ช่วงขวานะฮะ เดี๋ยวเรามาลองขับมา test กันนะฮะ ว่ารอบปลายจะไหลไหม เพราะว่าตัวนี้ลูกสูบมันกระบอกมันยาวนะฮะ มันยาวดีฮะ น่าจะแรงอัด น่าจะ torque มาเร็วกว่านะฮะ เดี๋ยวลองไป test กันดูนะครับ ตัวนี้กระจกชอบมันฮะ พับงอได้นะฮะ
ขี่ให้ดูเลยนะฮะ เครื่องนิ่มเลย พอรุ่นนี้มันเป็นลูกสูบยาวนะฮะ สูบเดียวแต่ลูกสูบยาวนะ มันก็ทำให้แรงต้นแรงปลายไหลดีมากนะฮะ แรง torque มาเร็วมาก บิดดีฮะ วิ่งดีกว่า R15 อีก
ไอ้คาวาซากิ Ninja250 ตัวนี้นะฮะ จะแฮนด์มันจะหมอบมันจะอยู่ใต้แผงคอนะฮะ การขับขี่รู้สึกจะปวดหลังไปนิดนึงนะฮะ เพราะว่ารถคันนี้เราจะมา test กันให้ดูเลยฮะ รู้สึกปวดหลังจริงนะฮะ แต่แฮนด์มันอยู่ใต้แผงคอจริงนะฮะ มันให้เหมือนสปอร์ตเลยนะฮะ สปอร์ตจริงๆนะฮะ ก็รถคันนี้มันเป็นรถที่ถูกลืมจริงๆนะฮะ เพราะว่าบางทีคนไม่หันมามองนะฮะ บางทีก็เห็นไม่ค่อยได้ขับกันนะฮะ บางทีจะเป็นแนวสองสูบซะมากกว่านะฮะ แต่ตัวนี้ก็วิ่งดีฮะ เบรกหนึบนะฮะ เบรก
ABS ทำงานปกติเลยฮะ ABS ทำงานนะฮะ หน้าหลังเลยนะฮะ ใครได้ไปที่โคตรคุ้มเลยฮะไมล์แท้30,000 โลเท่านั้นนะ ขับดีมุดดีนะ มันคล่องตัวคือว่าเราขับเนี่ย เวลารถติดๆเนี่ยแซกซิกแซกได้ดีมากเลยนะ แล้วมันก็ออกตัวดีด้วยนะ ดีกว่าขับ CBR 150 อีก เบรกโคตรนิ่มเลยฮะ เบรกหนึบนิ่มดีนะ รอบมาไวมากเลยนะ ดูรอบนะฮะ แต่ตอนนี้บิดไม่ได้รถมันเยอะนะฮะ เราต้องหาที่โล่งๆหน่อยฮะ